สวัสดีครับพี่เพื่อนๆทุกคนที่ติดตามกับช่องโอมเพียงนะครับวันนี้ช่องโอมเพียงก็กลับมาพบกับพี่ๆเพื่อนทุกคนอีกเช่นเคยนะครับก็จะนำเรื่องราวดีๆมาฝากให้กับพี่ๆเพื่อนได้รับชมรับฟังอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นั้นก็จะได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับพระนะครับวันนี้มาพูดถึงเกี่ยวกับพระกุเก่ากันบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ก็ได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับพระกุเก่าก็คือพระหูยานลพบุรีนั่นเองนะครับจะเป็นเช่นใดนั้นก็ลองมาติดตามไปด้วยกันนะครับควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะ อย่างที่บอกนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระหูยานลพบุรีนะครับพุทธคุณเด่นดีทางด้านไหนก็ลองมาฟังกันดูนะครับ ถ้าพูดถึงพระหูยานลพบุรีแล้วหลายคนก็อาจอยากจะเป็นเจ้าของนะครับ ก็ถือว่าเป็น พระดีอีก นะครับชุดหนึ่งนะครับที่บอกได้เลยว่าหลายคนนั้นอยากมีไว้ครอบครองนะครับสำหรับพระหูยานลพบุรีนะครับเป็นพระเนื้อชินนะครับมีทั้งเนื้อ ชินเงินและเนื้อชินตะกั่วนะครับแต่ชินตะกั่วมีน้อยมากนะครับมีอายุยาวนานกว่า700ถึง800 ปีนะครับ สร้างเมื่อสมัยของ ขอมเรื่องอำนาจในแผ่นดินของพระเจ้าสุริยวรมันที่1นะครับมีการขุดค้นพบที่กรุวัด พระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดลพบุรีนั่นเองนะครับเป็นหลักนะครับจึงนิยมเรียกติดปากว่าพระหูยานลพบุรีนั่นเองนะครับ สำหรับพุทธคุณเด่นนั้นสำหรับพระหูยาน ลพบุรีนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับ คงกระพันชาตรีมหาอุดสุดยอดนะครับ ดีทุกอย่างนั่นเองนะครับ จึงทำให้หลายคนนั้นเสาะแสวงหานะครับแต่ราคาก็อย่างว่านะครับก็ถือว่าสูงนะครับ และบรรดาพระเครื่องของเมืองละโวหรือเมืองลพบุรีที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในอดีตและ จนถึงปัจจุบันนี้ที่นักนิยมสะสมพระเครื่องทั้งหลายชื่นชอบและประทับใจยิ่งนั้นได้แก่พระหูยานเมืองลพบุรีอย่างที่บอกนั่นเองนะครับที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นยอดจักรพรรดิแห่งกรุงละโวเลยทีเดียวนะครับกิตติศักดิ์และพุทธคุณอันสูงส่งเป็นที่โจทย์ขานกันอย่าง กระเบงเซ็งแซดมาตั้งแต่อดีตนะครับจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้เป็นพระที่ขุดพบบริเวณปรางวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดลพบุรีนะครับพบครั้งแรกประมาณปีพ.ศ. 2450 นะครับพระที่พบเป็นพระเนื้อชินเงินมีหลายพิมพ์คือ พิมพ์ใหญ่บัวสองชั้นพิมพ์ใหญ่บัวชั้นเดียวพิมพ์กลางพิมพ์เล็กและพิมพ์ข้างรัศมี พระที่พบในครั้งแรกนี้จะมีผิวค่อนข้างคล้ำดำมักเรียกกันว่าพระกูเก่านะครับที่ด้านหลังมักจะเป็นแบบลายผ้าต่อมาในปีพ.ศ. 2508 มีการพบพระอีกครั้งพระที่พบในครั้งนี้จะมีผิวปลอด ขาวสดใสเรียกกันว่า พระกุใหม่นะครับ ลักษณะเป็นพระพิมพ์เดียวกันกับพระที่พบในครั้งแรกทุกประการศิลปะของพระหูยานเป็นศิลปะขอมแบบบายนนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็นำมาฝากไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องพระหูยานนะครับ พุทธคุณเด่นนั้นก็อย่างที่บอกนะครับเป็นพระ เด่นด้านคงกระพันชาตรีมหาอุดสุดยอด ทุกอย่างนะครับก็ถือว่าดีทุกอย่างครบนะครับสำหรับพระหูยานลพบุรีนะครับวันนี้ทางช่องโอมเพียงของเราก็ได้นำมาฝากให้กับพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับเพื่อได้ติดตามแล้วก็ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับถึงจะมีพระดีขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยนะครับมันสร้างความดีบุญบารมีสะสมไว้สิ่งดีๆก็จะเข้ามากับตัวเราเองนะครับนั่นคือความดีที่คงทนนะครับก็คือ บารมีจากการสร้างความดีของเรานั่นเองนะครับ